คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับวงมหาหิงค์แล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะนี่พี่เอมือเบสพี่เอนักร้องนำและพี่เล็กผู้จัดการของวงค่ะคำถามแรกเลยหลายคนคาใจแน่นอนว่าตกลง
พี่ครับผมพี่เอ ใช่ครับ ต้องครับ ก๊อปหรือไม่
ก๊อปปี้หรือไม่ได้ก๊อปปี้ค่ะ
อ่า
ตอนทำมาแรกๆนะครับก็คือคือต้องอธิบายไว้ก่อนว่าวงผมเนี่ยคือเป็นวงที่นอกกระแสเลยคือไม่ได้มีกระแสอะไรเลย
ค่ะ อือฮึ
ครับ
แล้วก็ทำมาก็ตอนแรกที่ทำคือเห็นเมโลดี้
ค่ะ
ของ Two Door Cinema Club
อือฮึ
ครับ
นะครับก็คือเห็นเมโลดี้ว่ามันมันเพราะดี
อ่า
ผมก็เลยเอาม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 าแต่งเป็นเป็นเป็นเพลงเป็นเพลงไทย
ค่ะ
ฮะ
ซึ่งไม่ได้แกะเนื้อจากสากลมาแต่คือมาแต่งเอาเองเลย
ครับ
อือฮึ
อืม
แล้วก็เอาลงไปไปแชร์ในใน YouTube
ฮะ
อือฮึ
แชร์ใน YouTube แล้วพอดีแบบมันตกใจมากคือแชร์ไปอาทิตย์เดียวแล้วมันเป็นล้านวิว
ค่ะ
อืม
แล้วที่มีคนมาด่าแบบด่าว่าเออไปก๊อปมาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมเองก็คือทำไปด้วยความที่แบบอยากมีเพลงเล่นแบบมันๆอะไรประมาณนี้ก็เลยลบเพราะ
ค่ะ
ฮะ
ว่าผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว
อืม
ครับลบไปเอ่อลบไปไปพักหนึ่ง
ทำมากี่ปีแล้วคะเพลงนี้
เอ่อเพลงนี้รู้สึกจะสองปีเข้าสามปีแล้ว
และลบตอนปีที่เท่าไหร่คะ
ลบวันที่สิบหกเมษายนสองพันสิบห้า
อือฮึ
ครับ
อืม
ก็หลายปีแล้ว ปีที่
ก็
ปีที่
แล้ว
ปีที่แล้ว
แล้ว
อ่าปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว เพราะว่าแต่ทำมันทำมาหลายปีแล้วก็เพิ่งมาลบครับ
อืม อืม
แล้วทำไมกระแสมันถึงมาตอนนี้ที่เราลบไปแล้ว แล้วแล้วคนหาฟังได้ยังไงอะคะ
คือจริงๆเนี่ยพอผมลบไปปุ๊บแล้วแล้วมันมีมีแฟนเพลงหรือว่าใครผมก็ไม่รู้นะครับที่เอามาใส่คืนใน
ค่ะ
ฮะ
YouTube ซึ่งไม่ใช่ channel ของพวกเรา
อือฮึ
อืม
แล้วคราวนี้แบบมันก็มียอดวิวขึ้นมาอีก
ค่ะ
ครับก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเฮ้ยก๊อปหรือเปล่าทีเนี้ยผมทำอะไรกับ channel ของคนอื่นไม่ได้ถูกไหมครับ
อือฮึ
ผมก็เลยต้องปรึกษากันว่าเฮ้ยเขาคิดว่าเป็นเพลงเราแล้ว
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ทำใหม่ดีกว่าทำใหม่ก็เลยเอา
ค่ะ
demo อันเนี้ยที่ทำกันเนี่ยไปไปให้อาจารย์ผมไปปรึกษาว่าอาจารย์แก้เพราะว่าเพลงเนี้ยมันมันเหมือนเพลงสากล
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยครับก็เลยแก้
อืม
อ่าฮะ
อืม
ก็เลยแก้แล้วก็เอาลงใหม่แต่ทีเนี้ยประเด็นที่เขาพูดถึงคือแบบเวอร์ชั่นเก่าที่เขาเอามาครับแล้วทีนี้ถามว่าก๊อปไหมเนี่ยก็คือเอ่อผมด้วยความที่คือผมอยู่อยู่อยู่นอกวงการนะผมบอกเลยก็คือผมทำไปด้วยความที่แบบว่าอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องกราบขอประทานอภัย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ แล้วหลังจากนี้ที่พี่เอได้อัดคลิปขอโทษทั้งทางวงใช่ไหมคะทั้งวงบอกว่าหลังจากนี้จะไม่เล่นเพลงสิ่งรอบข้างอีกแล้ว
ครับครับ ครับผม
เราก็จะไม่เล่นจริงๆใช่ไหมพี่
คือไม่เล่นจริงๆครับแต่ว่ามีมีแฟนเพลงที่ แบบเสียดายเนื้อเพลง
ค่ะ
เขาเขาบอกว่าเออผิดก็ก็คือผิดคือฐานแฟนเพลงพวกผมก็พอมีครับแต่ว่าก็ก็ไม่ได้เยอะอะไร
ค่ะ อือฮึ
ก็คือเขาก็บอกว่าเสียดายเนื้อเพลง
ค่ะ
อยากให้เอามาทำใหม่แต่ว่าตรงนี้ผมคือยังยังยังเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วก็แต่ตอนนี้คือเบื้องต้นคือขอขอไม่เล่นเพลงนี้ก่อนครับผม
อืม ค่ะ พักไว้ก่อนดีกว่าเนาะอะฮะ
พักไว้ก่อนครับ
ทางวงของมหาหิงก็ได้ย้ำนะคะว่าพวกเขาเป็นเพียงวงดนตรีที่รับงานเล่นสดตามงานบุญต่างๆเท่านั้น การทำเพลง cover หรือใส่เนื้อร้องใหม่ลงใน YouTube ของพวกเขา ต้องการทำเพื่อความสนุกเพื่อให้คนรู้จักเท่านั้น ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายที่จะทำเพลงออกมาเป็นอัลบั้มค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทางวงก็ขอโทษที่ทำให้วงการเพลงเสื่อมเสีย และขอโอกาสทำงานเพลงที่พวกเขารักอีกครั้งค่ะ
คือผมผมเน้นเน้นแค่หน้าเวทีไม่ได้มาเน้นเบื้องหลังหรือว่าเบื้องอะไรคือเน้นแค่ตอนขึ้นแสดงให้
ค่ะ อืม อืม
ให้แบบดูโชว์ฝีมือหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็มันพอมีฝีมือกันอยู่ก็อยากแสดงความสามารถประมาณนี้แหละครับ
ค่ะ
ครับผมสุดท้ายครับทางวงอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆทางบ้านบ้างครับ
เอ่ออยากจะบอกว่า เอ่อก็ต้องกราบขอโทษนะครับที่ที่พวกผมทำทำผิด ผิดก็คือแบบ ผิดผมก็ยอมยอมรับผิดตรงๆครับก็ อันนี้คือจากจากใจเลยครับว่าว่าพวกผมเนี่ยทำผิดจริงๆ ก็ขอโทษพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับที่ที่วงวงดนตรีของพวกผมเนี่ยทำให้ เสื่อมเสียวงการเพลง
ครับผม
แล้วก็ ขอโทษพี่น้องชาวโคราชคือวงผมอยู่โคราช
ครับ
ที่ที่แบบว่าทำให้ บางคนผมเห็นไปโพสต์ว่าเสียชื่อโคราชอะไรประมาณนี้ครับก็ต้องกราบขอโทษด้วย สำหรับ
อืม
ความผิดที่ที่ได้ทำลงไปในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของ
ครับใช่
ครับ
ทางวงมหาหิงค์เลยละกันค่ะแต่สำหรับเรื่องนี้หรือว่าเรื่องราวกรณีนี้จะจบลงอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
เราคงต้องติดตามต่อไป แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
สุดท้ายนะคะทางวงได้เล่าให้ฟังว่าค่ายเพลง Warner Music Thailand ผู้จัดจำหน่ายงานเพลงของ Two Door Cinema Club ได้ติดต่อกับทางวงมหาหิงมานะคะว่าสนใจอยากจะเอาเพลงที่ทำมาใช้อย่างถูกลิขสิทธิ์หรือไม่ โดยทางค่ายจะเป็นคนคุยกับต้นสังกัดของวง Two Door Cinema Club ให้ ซึ่งนี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับกรณีดราม่าในครั้งนี้ค่ะ